สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้พบกับผมครับเป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์กับอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้พามาชม ISUZU MU-X อีกสักคันหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้รีวิวเจ้าตัว MU-X The Onyx นะครับปี สองพันสิบเก้า ไป หลายท่านถามเข้ามาว่ามีราคาที่ soft กว่านั้นไหมนะฮะวันนี้ผมได้มาอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับ ISUZU MU-X นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัว change เหมือนกันนะฮะตัวหน้าตาก็เหมือนเหมือนกันแหละนะครับเครื่องยนต์บล็อกเดียวกัน แต่ในเรื่องของการตกแต่งอะไรต่างๆ ก็ ตัว The Onyx ก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเกียร์อะไรต่างๆ ภายนงภายใน เดี๋ยวพาไปดูด้วยว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะนะครับในเรื่องของการออกแบบแน่นอนครับ Isuzu ก็เป็นกระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ขนาดใหญ่แบบนี้อยู่แล้วนะครับโดยแพลตฟอร์มโดย รูปลักษณ์รูปทรงอย่างเงี้ยนะครับผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง จนถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการพัฒนาที่ เขาเรียกว่า change มาเรื่อยๆ ปรับปรุงมาเรื่อยๆนะฮะตัวนี้ก็เรียกได้ว่าปลายโมเดลแล้วแหละนะครับก็ถือว่า จุดที่เป็นปัญหาต่างๆนะครับปรับปรุงปรับแก้กันแล้วคันนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี Blue Power นะฮะเรื่องของหน้าตาก็จะประมาณนี้เป็นโลโก้ขนาดใหญ่ด้านหน้าไฟนะครับก็จะเป็นโคม โปรเจคเตอร์นะ multi-reflector โคมไฟลงไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกไฟไม่ใช่ไฟตัดหมอกไฟ daytime ต่างๆอยู่ในโคมเดียวกันไฟสปอตไลท์ตัดหมอกก็จะอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้เจ้าของเดิมใส่ครอบไฟหน้ามาด้วยนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับความหล่อก็ ถือว่า Isuzu เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะฮะ ด้านข้างนะครับขยับมาด้านข้างในเรื่องของล้อนะครับเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบเจ็ด นิ้วถ้าเป็นตัว Onyx นะอย่างที่บอกไปเป็นขอบ สิบแปด นิ้วก็มีการปรับปรุงขึ้นมาลายก็จะคนละลายกันอันนี้ก็ถือว่าสวยลงตัวดูเรียบๆนะครับทาง Isuzu เขาจะออกแบบประมาณนี้นะฮะซึ่งคันนี้เองเป็นสีขาวมุกนะครับล้อเป็นอัลลอยสีบรอนซ์เงินสีเทาเนี่ยนะครับเงินตะกั่วนี่ก็ถือว่าเข้ากับตัวรถเลยนะครับ กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมมีไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดอ่าเป็นหลอดหลอดเขาเรียกว่าหลอดไส้แล้วกันนะครับอันนี้ดูแลง่ายเปลี่ยนไม่แพงซ่อมบำรุงรักษาไม่แพงนะครับ เรื่องของการออกแบบด้านบนนะก็เรื่องอ่าราวหลังคาและกันที่เป็นทรงสปอร์ตแบบนี้ในยุคที่ต้องบอกว่าทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวการแคมปิ้งต่างๆนะครับในเรื่องของราวหลังคาแบบนี้นะครับราวหลังคาแบบนี้ก็สามารถติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมได้อย่างง่ายดายนะฮะ ตัวนี้เป็น smart keyless เช่นเดียวกันนะครับกุญแจเป็นแบบ smart keyless เวลาที่ล็อก จากกุญแจหรือว่ากดปุ่มล็อกก็แล้วแต่นะครับแต่เวลาเปิดเนี่ยนะฮะเพียงสัมผัสเข้าไปตรงช่องเบ้าเปิดนะก็สามารถเปิดรถได้แล้วนะครับอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ ถือว่าสะดวกสะดวกนะครับเพราะว่าเวลาที่เราขนของมาเยอะๆมันง่ายดีผมผมลองแล้วนะครับ อ่าลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคันนี้เองนะครับเป็นตัว อ่า MU-X ที่เป็นรุ่นพิเศษก็คือครบรอบ หกสิบ ปีของ Isuzu นะก็มีโลโก้นะครับเป็นรูปเหมือนตราสโมสรฟุตบอล หกสิบ ปีอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับสีฟ้า นะครับก็บอกได้ว่าตัวนี้เป็นโมเดลปี สิบเจ็ด นะครับเพราะว่าในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย Isuzu เขาจะครบรอบ หกสิบ ปีพอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองถ้ามีโลโก้ตัวนี้สังเกตได้ง่ายว่าปี สองพันสิบเจ็ด นะครับอ่ะแล้วก็ในเรื่องของสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับแล้วก็ เสาอากาศที่เป็น shark fin แบบนี้ครีบฉลามแบบนี้ก็สวยงาม อีกแบบนะนะครับก็ดูดีขึ้นมาทำให้ดูด้านหลังเขามีมิติมากขึ้นนะฮะ ด้านหลังก็จะมีครอบนะไฟท้ายไฟเลี้ยวเหมือนกับด้านหน้าที่เขาใส่มานะครับเจ้าของเดิมตกแต่งมาอยู่ นิดหน่อยนิดหน่อยนะต้องบอกงี้นะครับโอเคด้านหลัง ด้านล่างอ่ะด้านล่างก็จะมีไฟถอยนะครับแล้วก็ไฟทับทิม ที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยอิซูซุแบบนี้นะครับ มาให้พอสมควรเดี๋ยวผมพาเปิดฝาท้ายดูเลยดีกว่า มาด้านหลังแล้วก็ข้างหลังเลยดีกว่านะครับ สำหรับคันนี้นะครับอย่างที่บอกไปเป็น หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับก็ เน้นประหยัดน้ำมันพร้อมกับเรื่องของการใช้งานที่เป็นรถครอบครัวโดยแท้นะครับในเรื่องของเบาะนะผมมองว่าพับแบบนี้นะครับพับเรียบแบบนี้นะครับก็ พับง่ายนะครับพับง่ายเพราะว่าถ้าเป็น ถ้ามันหลายขั้นตอนมันก็จะบางทีทั้งผู้หญิงเองใช้งานหรือว่าผู้สูงอายุอะไรต่างๆนะครับถ้าพับแบบเรียบๆหรือพับง่ายๆแบบนี้ก็จะสะดวกกว่านะครับตรงแถวกลางแถวที่สองนี่ก็พับเรียบได้เลยนะ ใส่สัมภาระได้ค่อนข้างเยอะ Isuzu เองมีเอกลักษณ์อีกอย่างสำหรับด้านหลังก็คือจะมีกล่องเก็บของให้นะครับมีเครื่องมือด้วยนะครับ จะอยู่แบบนี้จริงๆเครื่องมือจะอยู่ด้านข้างนะครับเครื่องมือเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้มีแม่แรงนะครับแต่ก็จะมีถุงเครื่องมือเมื่อกี้เดี๋ยวย้ายไปใส่ตรงนี้ให้นะครับจริงๆจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตามเอกลักษณ์ของเขานะมี power outlet ให้นะครับมีขอเกี่ยวให้ สองข้างเลยนะครับ ช่องวางแก้วอะไรต่างๆภายในเขาจะเป็นสีเบจสีครีมแบบนี้นะครับก็ดูสว่าง คือถ้าเป็นโทนสีครีมหรือว่าสีเบจสี ออกขาวออกอะไรเงี้ยสว่างๆเงี้ยภายในมันจะดูกว้างถ้าเป็นสีดำภายในมันจะดูแคบนิดนึงนะครับแต่ก็ดูสปอร์ตดีประมาณนี้นะครับโอเคด้านหลังประมาณนี้นะสิ่งที่ผมอชอบอีกอย่างก็คือในเรื่องของ จอนะมีจอ built-in มาให้ ตั้งแต่โรงงานเลยนะสำหรับ Isuzu เนี่ยนะครับตัว MU-X ก็จะมีจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับที่เป็น จอ แอล ซี ดี พ่วงกับตัวจอด้านหน้า แปด นิ้ว ก็ทำให้ด้านหลังเนี่ยนะฮะสามารถที่จะ รับชมนะครับ ภาพยนตร์หรือว่ามีครอบครัวก็สามารถที่จะชมความบันเทิงต่างๆได้และก็ชอบอีกอย่างก็คือมีลำโพง surround ให้ด้วยนะครับสองฝั่ง ก็ทำให้ดูรู้สึกว่าเหมือน Car Theater นะเป็นห้องดูหนังเคลื่อนที่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ช่องแอร์ที่เป็นทรงกลมเอกลักษณ์ของเขานะใช้งานง่ายครับบิดใช้งานอย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องมีปุ่มอะไรต่างๆให้มันเยอะแยะใช้งานอย่างนี้ง่ายแล้วก็มีไฟส่องพันทั้งแผนที่ตรงนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเปิด ส่องสว่างเลยนะ ด้านหลังเนี่ยเบาะสวยนะครับเบาะก็เป็นทรง เดียวกับเบาะคู่หน้าแหละนะฮะ ตัวดีออนิกจริงๆก็เบาะเดียวกันนะทรงเดียวกันเลยลายเดียวกันเลยลายใหม่ของเขานะครับก็มี การเดินด้ายถ้าเป็นออนิกเขาจะเป็นสีดำเดินด้ายขาวแต่ตอนนี้เขาเป็นสีครีมสีเบจก็ถือว่า ก็ดีฮะดูดูสว่างดีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดมี power outlet ด้วยนะแอบมี power outlet ตัว ชาร์จไฟนะครับสิบสองโวลต์ อ่าไม่ใช่สิบสองโวลต์สิ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับแล้วก็ตัว ช่อง ยู เอส บี ให้นะครับ สะดวกนะถ้ารถยุคใหม่ๆก็ควรจะมีแบบนี้นะครับ ไว้ใช้งานแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะลืมบอกไปโอเคมาดูด้านหน้ากันหน่อยนะครับสำหรับ Isuzu เองนะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเขาจะให้เบาะปรับไฟฟ้ามาฝั่งคนขับนะฮะก็คือเป็นเบาะปรับหกทิศทางทรงเรือใบแบบนี้นะครับปรับเอนแต่ผมชอบเงียบดีนะบางค่ายบางรุ่นหรือว่าอาจจะด้วยมันยังใหม่อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ส่วนใหญ่ Isuzu ผมเห็นเสียงไม่ค่อยดังนะครับ อันนี้มีมาให้ นะครับเรื่องของ พวงมาลัยนะครับเรื่องของจออะไรต่างๆเดี๋ยวให้ ออยพาดูภายในหน่อยนะครับ จอเป็นจอแปดนิ้วบอกไปแล้วนะครับมี Navigator เป็น ดี วี ดี มี อ่าเขาเรียกว่า option ที่ รถยุคใหม่ๆควรมีนะครับบลูทูธอะไรมีต่างๆมีครบแหละนะฮะแล้วก็ในเรื่องของอ่าตัว MU-X ตัวใหม่เนี่ยนะครับเรื่องของแอร์ก็จะเป็น แอร์ Auto ที่เป็นทรงโดนัทอยู่ ใช้งานง่ายนะครับควบคุมอุณหภูมิใช้ลูกบิดอะไรต่างๆอยู่ในวงกลมนี้เลยนะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed หัวเกียร์ตัวนี้เป็น มีแอบมีอ่า เขาเรียกว่าเป็นลายไม้นะครับมาชิ้นหนึ่งซึ่งผมก็มองว่าเขาจะทำตัวนี้ไปสัมพันธ์กับตรงนู้น เพราะว่านี่ฮะสีสีตรงนี้มันจะมา เทียบกับตรงนี้เป็นด้านข้างไปอย่างนี้นะฮะอันนี้คือ กลิ่นอายของความเป็นรถหรูนะต้องบอกอย่างนี้นะครับยุคก่อนๆเนี่ยถ้าเป็นลายไม้นี่คือรถแพงมากเลยนะนะครับแต่ถ้าไม้ก่อนก็จะไม้หมดเลยนะครับแต่ตัวนี้เขาจะแบ่งแยกมาไม่ได้รกมากประมาณนี้ นะตัวนี้เป็น push start ครับเดี๋ยวดูเลขไมล์นิดนึงนะครับ ดูเลขไมล์นิดนึงนะครับเดี๋ยวให้ ดูว่า คันนี้ โอเค ไมล์อยู่ที่แสนห้าหมื่นกิโล ปีสองพันสิบเจ็ดก็ สองหมื่นกว่าโลต่อปีนะครับก็ถือว่าใช้งานอยู่นะนะใช้งานแต่ด้วยรถนะครับเข้าศูนย์ตลอดเช็ค อ๋อมี book service ครบเลยนะนะครับคันนี้โอ้ book ของแท้อีซูต้องอย่างเงี้ยใหญ่ๆอย่างงี้มีอยู่ทั้งหมดสามเล่มนะครับถ้าเป็นของแท้นะครับ ก็จะครบเลยนะ <laughs> มีสามเล่มแบบนี้นะครับก็ถือว่า คันนี้ครบคันนี้ครบแล้วก็ ก็จริงๆเนี่ยไม่ค่อยได้เปิดดูเท่าไหร่นะเข้าศูนย์อย่างเดียวแล้วก็ เปิด YouTube YouTube ง่ายสุดเลยนะแล้วก็ ตัวกระจกนะครับเป็นตัวกระจก ตัดแสงอัตโนมัตินะครับถ้าเป็น อ่ะตัวนี้มีกล้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะกล้องก็อยู่ตรงทางฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นกล้องหน้ารถมาให้ฝังไว้ในตัวกระจกมองหลังแบบนี้เลยนะครับสำหรับ Isuzu ถ้ามันรบกวนสายตาเราก็ปิดก็ได้นะครับแล้วก็ เป็นกระจกธรรมดาอ่าอันนี้เทคโนโลยีใหม่เขาดีนะใช้ได้นะครับ cruise control มีให้ multifunction พวงมาลัยมีให้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับสำหรับ ตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ Blue Power ก็ เปิดตัวมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละนะฮะตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วนะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ สิบห้า สิบหก แหละนะครับ โอเคก็มาดู เครื่องยนต์กันหน่อยสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ก็ห้องเครื่องนะครับในเรื่องของบล็อกเครื่องยนต์ก็จะดูเล็กๆหน่อยนะเขาบอกว่าเขาลดในเรื่องของอ่า การต้านของการใช้งานของเฟืองของอะไรต่างๆเพื่อให้มันเล็กลงนะครับใช้สายพานเส้นเดียวเหมือนกับในรถเก๋งอะไรเงี้ยนะครับทำให้ประหยัดน้ำมันแต่ก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของการเร่งอัตราเร่งต่างๆที่จะขับปุ๊ดปั๊ดขับสนุกมากก็ไม่ใช่โจทย์นั้นนะครับตัวนี้เน้นเป็นแบบขับ ในเมืองขับ ทางไกลก็ได้นะครับแต่ว่าก็คือแบบ ไม่กระโชกโฮกฮากมากเอาไว้ให้คุณภรรยาหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ใช้งานอะไรต่างๆนี่ถ้าไปแมปกล่องอะไรก็ไม่ธรรมดานะครับ หนึ่งจุดเก้า ก็ไม่ธรรมดา <laughs> เจอมาแล้วนะครับเจอมาแล้ว แผ่นเพจเดิมนะครับแผ่นเพจเดิมหัวน็อตไม่ขยับนะครับแก้ม ฝากระโปรงด้านหน้าแน่นอนนะครับ signature ของทางร้านไปแล้วไม่ ขยับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับสีแต้มต่างๆยังอยู่ครบ นะฮะโอเค เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องราคากันหน่อยนี่นะฮะอันนี้ก็คือ ที่หลายท่านรอคอย <laughs> อ่ะสีขาวมุกนะครับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power ดี วี ดี นะฮะคันนี้ก็ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวครบรอบ หกสิบ ปีสู่แล้วกันนะครับ ป้ายแดงก็อยู่ประมาณล้านสองกว่าๆนะครับวันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ขายคันนี้อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครที่หาอยู่ใครที่อยากได้รถครอบครัวสักคันสีขาวมุกนะฮะไว้ใช้งานแล้วก็เหมือนที่พาชมเมื่อสักครู่นะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆเหมาะกับรถครอบครัวเป็นอย่างยิ่งเลยคันนี้นะครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 เบอร์นี้ใช้เป็น ไอ ดี ไลน์ ได้เลยสามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามเงื่อนไขต่างๆในการออกรถได้เลยนะครับวันนี้ผมเป็นต่อลาไปก่อนนะครับมีรถอะไรที่น่าสนใจสวยๆเดี๋ยวพามาชมอีกทีวันนี้สวัสดีครับ